ครับ นะครับในเขาเรียกว่า สิ่งที่พวกเราทั้งหมดเนี่ยนะครับพวกเราทั้งสี่คนเนี่ยพยายามลุยกันมาโดยตลอดนะครับแล้วก็จะมีเรื่องราวอัปเดตนะครับข่าวดีเยอะแยะมากมายเลยนะครับรวมถึงตัวของ ตัว แอล พี เอฟ นะครับที่ผ่านมานะครับว่ามันมีกระแสตอบรับที่ดีมากเลยนะครับแล้วเราจะทำยังไงต่อไปนะครับวางแผนยังไงต่อไปในเดือนนี้นะครับแล้วก็ในอนาคตด้วยนะครับผมนะครับมันตอนนี้ก็เลยขออนุญาตนะครับพี่ก้องครับผม เชิญเชิญเลยครับพี่ครับ
ก็สวัสดีนะครับ สวัสดีสมาชิกทุกคนครับ สวัสดีคุณโอมครับ ก็ขอบคุณมาก ก็ขอโทษด้วยที่ติดขัดนิดหน่อยนะครับ ก็อัปเดตเรื่องราวต่างต่อไปนี้ก็ คุณโอมคงคุยกับพี่ๆสมาชิกกันทุกๆวันอยู่แล้วนะครับ ก็เรื่องที่หนึ่งก็คือว่าขอบคุณมากฮะสำหรับการตอบรับสำหรับ แอล พี เอฟ นะครับ ก็ตามที่เราตกลงกันไว้ว่าคงต้องขออนุญาตนะฮะ แอล พี เอฟ ชุดใหญ่ของเรานี่ก็ต้องขออนุญาตปิดไปเมื่อเดือนที่แล้วเนาะเป็นโปรโมชั่นเดือนที่แล้วใช่ไหมครับคุณโอมครับแต่ตอนนี้ผมก็ต้องขอสวัสดีในวันที่ หลายอย่างมันไม่ค่อยจะเข้าทีเท่าไหร่นะครับ ในเรื่องของวิกฤตของโควิดแล้วกันนะครับ ตอนนี้ก็ประกาศเป็นสีแดงเข้มหลายจังหวัดเพิ่มมากขึ้นนะมีการล็อกดาวน์เพิ่มมากยิ่งขึ้น สิ่งหนึ่งที่ เราต้องทำก็คือว่าเราก็อยากจะสนับสนุน อยากจะให้อินดีมของเราเป็นหนึ่งในสิ่งที่ให้เราทุกคนสามารถที่จะเติบโตด้วยกันได้ ก็มีหลายคนบอกมาว่ามันเป็นไปได้ไหมสำหรับที่เป็นไปได้ไหมสำหรับการที่เราบางทีงบไม่ถึง หรือว่าเล็กเกินไปสำหรับ แอล พี เอฟ ซึ่ง แอล พี เอฟ เราจุดมันไว้ตรงนั้น ซึ่งตามที่เราตกลงกันไว้ เราก็คิดกันมานานว่าเราต้องทำยังไง เราก็อยากจะให้คุณโอมแล้วก็สมาชิกแล้วก็ผู้นำทุกคนเนี่ยอยากจะให้อินดีมเนี่ยในแพ็คหนึ่งเรียกว่า เอส พี เอฟ ก็คือว่าในแพ็คเล็กสามารถที่จะสามารถเป็นหุ้นส่วนกับอินดีมโฮลดิ้งได้ อันนี้นะครับผมก็ขอประกาศให้คุณโอมแล้วก็สมาชิกแล้วก็ผู้นำของเรานะฮะก็นำ เอส พี เอฟ ของเราเนี่ยไปเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยวิกฤตในครั้งนี้ ก็คือให้ทุกคนสามารถไปมีอาชีพได้ ทุกคนสามารถมีรายได้เพิ่มมากยิ่งขึ้นได้ ก็อยากให้ทุกคนนะฮะได้ได้ได้สมัครหรือได้ลองเป็นหุ้นกับเราในได้แจกหุ้นแล้วกันเนาะฟรีๆนะฮะจาก เอส พี เอฟ นะครับ อันที่หนึ่ง อันที่สองเนี่ย สี่วันนับจากนี้ไปถือว่าเป็นช่วงตัดสินหนึ่งของพวกเราผมพี่โจ้คุณโอมและคุณตรงมากๆนะครับ ก็สิ่งที่เรากำลังจะทำก็คือว่าตามเป้าหมายของเราที่เราจะเดินทางเข้าสู่ ไอ พี โอ ในสามปีข้างหน้าเนี่ยที่เป็นแพลนนะครับ ตอนนี้เราคงจะใช้วิธีการหนึ่งก็คือว่าเราได้รับการทาบทามนะครับ จากบริษัทที่ในตลาดประมาณสามบริษัท ซึ่งชัดเจนมากๆหนึ่งบริษัท ซึ่งเราต้องเอาเรื่องของเราเนี่ยไปประชุมบอร์ดของเขาวันที่สิบสองที่จะถึงนี้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำเนี่ยภายในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยที่เราต้องทำแล้วเราก็เตรียมไว้แล้วก็คือว่าเราจะประเมินมูลค่าของเอ่ออินดีมของพวกเราแล้วประเมินมูลค่าไปที่ อินดีมโฮลดิ้งเพื่อว่ามันจะเป็นส่วนของพวกเราที่มีสิทธิโอกาสในการถือเอ่อได้หุ้นฟรีๆด้วยกันอันที่สองคือเรากำลังวางแผนที่จะ ถ้าเรารวมกับเขาได้ก่อนที่จะเข้าสู่ตลาดมันก็เป็นหนึ่งในการที่เราจะสามารถมีสินค้าดีๆมีแนวทางดีๆมีโปรโมชั่นดีๆเข้ามาเพื่อให้อินดีมมาเติบโตขึ้นแบบก้าวกระโดดนี่ก็คือผมจะรวบรวมกับคุณโจ้คุณโอมคุณตรงนะครับภายในสามวันนี้เพื่อไปร่วมประชุมกับเขาให้ทันวันที่สิบสองนี้อันนี้ก็เป็นข่าวดีสำหรับพวกเราเขาเรียกว่า เอ็ม แอนด์ เอ นะฮะ Merge and Acquisition ก่อนที่เราจะ ไอ พี โอ Spin Off ของเราเองอีกทีหนึ่งอันนี้คือสิ่งที่เราจะทำกับบริษัทที่ตอนนี้อยู่ในตลาดแล้วครับเขาก็มาทาบทามเราขอ acquire เรานี่คือสองเรื่องที่มาอัปเดตกันในวันนี้แล้วก็เรื่องที่สามก็อยากให้ทุกคนก็ดูแลสุขภาพกันทุกคนนะครับเพราะตอนนี้ก็เป็นห่วงทุกคนมากๆแม้ว่าเราจะไม่มีโอกาสได้เจอกันก็ขอเจอกันแบบๆผ่าน ซูมผ่าน Facebook เหล่านี้นะครับเมื่อทุกอย่างมันเรียบร้อยเมื่อไหร่เนี่ยก็เราคงได้
ใครปิดไมค์พี่ก้องเอ่ย
ของเดือนสิงหาคมคงเป็นเดือนที่ท้าทายนะฮะคงเป็นเดือนที่ท้าทายสำหรับสำหรับพวกเราคนไทยในฐานะที่ต้องทำธุรกิจในฐานะที่ต้องประกอบวิชาชีพในฐานะที่ต้องทำ มาหากินแล้วกันเนาะ เลี้ยงดูตัวเราเองและครอบครัวก็ขอให้อินดีเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะสามารถทำให้ทุกคนนะสามารถมีรายได้ที่สองรายได้ที่สามต่อไปก็ สถานการณ์ถึงแม้ว่าตัวเลขมันจะเยอะขึ้นแต่มันก็มีตัวเลขที่ดีก็คืออันที่หนึ่งก็คือว่าถ้าจะอัปเดตนะครับ ภูเก็ตแซนด์บ็อกซ์ดีแล้วเดี๋ยวคงขยายไปหลายๆประเทศไปหลายๆจังหวัดนั่นหมายความว่าธุรกิจคงเติบโตขึ้น ส่งออกดีขึ้นติดอย่างเดียวครับคือแรงซื้อในประเทศ ถ้าแรงซื้อในประเทศทุกคนมั่นใจก็จะดีขึ้นหวังว่าอินดีจะเป็นส่วนหนึ่งในการให้ทุกคนมีรายได้แล้วก็มามีแรงซื้อผลักดันในประเทศผมว่าใน quarter สี่ทุกอย่างจะดีขึ้นแต่ว่าอินดีดีมากๆก็ต้องขอบคุณเมื่อเดือนที่ผ่านมา ก็คุณโอมและสมาชิกทุกคนก็ปิดยอดได้อย่าง สวยงามใช่ไหมพี่โอม
ครับผม
เท่าไหร่นะครับ
สุดยอด ครับผม
ก็ต้องขอบคุณสมาชิกทุกคนมากๆฮะแล้วก็หวังว่านี่แหละครับเดือนสิงหาเดือนที่ท้าทายของเราฮะก็หวังว่า เอส พี เอฟ ของพวกเรานะฮะจะเป็นหนึ่งที่ทำให้คนตัวเล็กๆสามารถที่จะเติบโต งบเล็กๆสามารถที่จะมีอาชีพสามารถที่จะดูแลตัวเองได้สามารถดูแลครอบครัวได้แล้วก็ หนึ่งสัปดาห์ต่อจากนี้ฮะ สามปีที่เราสั่งสมประสบการณ์มา ผมคุณตรงคุณโอมพี่โจจะใช้พลังให้มากที่สุดเพื่อทำให้อินดีมในสัปดาห์นี้ ก้าวกระโดดขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งก็จะเป็นบริษัทหนึ่งที่ทำให้ทุกคนภูมิใจก็หวังว่าจะได้เป็นส่วนหนึ่งของกันและกันนะฮะถ้าเรา Merge and Acquisition สำเร็จก็น่าจะมีข่าวดีสำหรับพวกเราครับ
ครับผมขอบพระคุณพี่ก้องมากๆครับทีนี้ ในเรื่องของที่พี่ก้องเกริ่นมานะครับพี่ๆครับในเรื่องของตัวของ แอล พี เอฟ เนี่ยนะครับ แอล พี เอฟ ในชุดของ สามหมื่นเก้าพัน นะครับก็จะขออนุญาตที่จะต้องปิดในล็อตแรกไปนะฮะ นะฮะพอปิดในล็อตแรกไปเสร็จปั๊บเนี่ยเอ๊ะทีนี้เนี่ยเรายังจะเอ่อถ้าเกิดว่าอยากที่จะ มีหุ้นนะครับอ่าอยากที่จะได้รับแจกหุ้นทีนี้เนี่ยเราจะต้องทำอย่างไรบ้างนะครับพี่ก้องก็เลยมีแนวความคิดที่ว่าในด้วยด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ยสถานการณ์มันค่อนข้างแย่ลงเรื่อยๆนะครับทีนี้เนี่ยเราก็ได้รับการเสนอแนะเข้ามาเยอะมากนะครับแล้วก็ได้รับการเหมือนเหมือน ร้องขอเข้ามานะครับว่าเอ้ยทำไมเนี่ยถ้าเกิดว่าเป็นไซส์ S เนี่ยสามารถที่จะมีหุ้นได้ไหมนะครับเราก็เลยเปิดตัวแพ็คนะครับที่เป็นตัวของ เอส พี เอฟ ขึ้นมานะครับโดยปกติแล้วเนี่ย แอล พี เอฟ เนี่ยนะครับมันก็คือ สามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับจะได้แจกหุ้นไปประมาณสองร้อยหุ้นมี point มีอะไรพวกนี้ใช่ไหมฮะทีนี้นะครับ ตัว เอส พี เอฟ เนี่ยมันก็จะมีอยู่สองแบบนะครับสำหรับพี่ๆที่เป็น S อันเก่าเลยนะครับ อยู่แล้วนะครับ หรือว่าจะเป็น เอส พี นะครับในปัจจุบันนี้นะครับไม่ว่าจะเป็น ตัวราคาไหนก็ตามนะครับราคาไหนก็ตามเนี่ยเราสามารถอัปเกรด เป็น เอส พี เอฟ ได้นะครับเดี๋ยวชุดก็จะโชว์ให้กับพี่ๆเห็นอีกทีหนึ่งนะครับก็เรียกว่าจากปกติแล้วเนี่ย สามหมื่นเก้าพัน ได้ประมาณสองร้อยหุ้นนะครับก็จะกลายเป็นประมาณสักหมื่นหนึ่งนะครับที่จะได้ประมาณสักห้าสิบหุ้นก็ตามสัดส่วนไปถูกไหมครับก็ก็เมคเขาเรียกว่าสมเหตุสมผลกันไปนะครับทีนี้สมมุติว่าคนใหม่ล่ะถ้าคนใหม่อยากจะมีหุ้นด้วยอย่างนี้ทำได้ไหมจะเป็น เอส พี เอฟ เลยได้ไหมได้ครับก็จะมีอีกชุดหนึ่งขึ้นมาอาจจะมีราคาเพิ่มขึ้นนิดหน่อยนะครับที่จะได้อ่าจะเป็น เอส พี เอฟ เลยเมื่อวันที่เราสมัครวันแรกนะครับเดี๋ยวจะมีแพ็คขึ้นมาเดี๋ยวเราจะเปิดแพ็คในภายในวันนี้นะครับแล้วก็จะได้ห้าสิบหุ้นไปเหมือนเดิมนะครับเราเราก็จะแจกหุ้นไปห้าสิบหุ้นเหมือนเดิมนะครับทีนี้ครับพี่ๆครับนะในตัวไซส์ S ยังไม่หมดเท่านี้นะครับสำหรับพี่ๆที่สำหรับบางบางท่านที่อาจจะออกไปทำตลาดแล้วเนี่ยนะครับในช่วงนี้เราก็เข้าใจจริงๆที่ ประชาชนน่ะคนคนไทยเนี่ยค่อนข้างเจอวิกฤตค่อนข้างพอสมควรเลยทีเดียวนะฮะก็เรียกว่าจะต้องเก็บเงินไว้อยากอยากหารายได้เพิ่มอยากหารายได้อยากหารายได้หลักๆเพิ่มอีกหลายๆทางเนี่ยนะครับเราก็อยากที่จะเป็นหนึ่งในช้อยส์ให้เขาเนี่ยลองเลือกดูเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าบางบางท่านเนี่ยก็เรียกว่ามันเข้าขั้นวิกฤตแล้วเนี่ยนะครับเราก็เลยเปิดแพ็ค S นะครับไซส์ เอส พี พิเศษขึ้นมานะครับเป็นไซส์ เอส พี พิเศษนะครับที่จ่ายเงินนะครับที่เปิดแพ็คเนี่ยราคาเปิดแพ็คเนี่ยประมาณ หนึ่ พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทจะได้เป็น เอส พี ไปเลย แต่ในแพ็คนี้เนี่ยก็จะไม่ได้หุ้น จะไม่ได้อะไรเลยนะครับ จะไม่ได้ point ไม่ได้หุ้น ไม่มีค่าแนะนำ แล้วก็จะได้ พี วี ไปทั้งหมด สองร้อย พี วี เรียกว่าเป็นการเริ่มต้นให้แต่ละคนเข้ามาในแพ็คเนี้ยให้ให้ง่ายก่อนนะครับ สำหรับคนที่อาจจะเจอวิกฤตจริงๆนะครับ แล้วก็อาจจะไม่ได้แบบมีทุนสูงนักเนี่ย เราก็เปิดแพ็คนี้มาให้เป็น เอส พี แล้วก็ไปถ้าเกิดทำไปสักพักนึงเนี่ย เขาอยากจะอัปเกรดเป็น เอส พี เอฟ ได้ไหม ได้นะครับ โดยที่สิทธิต่างๆเนี่ยนะครับ ก็จะได้เหมือน เอส พี ทุกอย่างได้ มีสิทธิ์ที่จะได้รับรายได้วันละ ห้าพันสองร้อย บาท จากการลงทุนแค่ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แต่อย่าลืมนะครับพี่ๆครับ จะได้แค่ สองร้อย พี วี เท่านั้น นะครับ สองร้อย พี วี ค่าแนะนำไม่มีนะ point ไม่มีอะไรก็ไม่มีนะครับ แต่ว่าเพื่อเพื่อเปิดให้พี่ๆทำงานง่าย และดันตัวเองขึ้นมาเป็น เอส พี มีสิทธิ์มีรายได้ ห้าพันสองร้อย บาทเลย นะครับ ก็จะมีแพ็คตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็สามารถอัปเกรดเป็น เอส พี เอฟ ได้นะครับ โดยที่มีเดี๋ยวจะมีแพ็คอัปเกรดให้คือราคา เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท นะครับ แต่สมมุติว่าเป็นคนใหม่เลยที่พอจะมีทุนหน่อยนะครับ อยากมีหุ้น อยากได้หุ้น อยากถูกแจกหุ้นนะครับ ห้าสิบ หุ้นก็จะเป็น หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ อันนี้จะเป็นแพ็คที่เราเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วเรารอรอรอประกาศนะครับ ทีนี้ในส่วนของ แอล พี เอฟ เนี่ยยังมีไหม สมาชิกใหม่ที่เข้ามาเปิด แอล พี เอฟ เลยเนี่ยเปิดไม่ได้ครับ เปิดไม่ได้แล้ว เพราะเราต้องต้องตัดล็อตไปนะครับ เนื่องจากว่าในสิ่งที่พี่ก้องอธิบายด้วยว่าเราจะต้องเอ่อมี <coughs> อาจจะมีการ merge and acquisition นะครับ ก็อาจจะต้องทำให้ตัว แอล พี เอฟ ตรงนี้ได้หยุดลงไป แต่เราก็เลยหาลูกเล่นเข้ามาใหม่ สำหรับแพ็คใหญ่ๆเนี่ยยังมีอยู่ไหมมีครับนะสามารถที่จะเปิดเป็น แอล พี ได้นะครับ เอา แอล พี เข้ามาปกติได้ แล้วตัว แอล พี เอฟ นะครับ ในการอัปเกรดเป็น แอล พี เอฟ ได้หุ้นไป สองร้อย หุ้นยังมีอยู่ ก็คืออัปเกรดที่ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาท นะครับ รวมมูลค่าแล้วเนี่ยมันก็จะมากกว่า สามหมื่นเก้าพัน บาทอยู่ดี แต่ว่าอาจจะต้องใช้ขั้นตอนนิดนึง เนื่องจากอาจจะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเรื่องของหลังบ้านของเราที่ที่เราไม่สามารถจะเปิดแพ็ค สามหมื่นเก้าพัน ได้อีกนะครับนะฮะในในช่วงนี้นะครับ ในอนาคตไม่แน่นอน แต่ในช่วงนี้เนี่ยเป็นแบบนี้ไปก่อนนะครับ จนช่วงนี้เป็นแบบนี้ไปก่อน ก็คือว่าสมมุติใครที่อยากจะเข้ามาเป็น แอล พี เอฟ อยากจะมีหุ้นก็ต้องไปเปิดเป็นที่ แอล พี ก่อนแล้วค่อยอัปเกรด หรือใครที่เป็น แอล พี อยู่แล้วสามารถหรือ แอล อยู่แล้วสามารถอัปเกรดเป็น แอล พี เอฟ ได้เลยนะครับ โดยที่อัปเกรดไปเป็นชุดอัปเกรดก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อย บาทสำหรับ แอล พี อัพเป็น แอล พี เอฟ นะครับ พี่ๆครับ ทีนี้ทีนี้พี่ก้องครับ ผมขออนุญาตสอบถามครับพี่ครับ ในในเรื่องของการ merge and acquisition เนี่ย มันจะทำให้ อินดีม เนี่ย หรือสมาชิกเนี่ยได้รับข้อดีตรงไหนบ้างครับพี่ครับ
จะมีสองส่วนครับ ส่วนแรกก็คือว่ามันจะมีสินค้ามีบริการ แล้วก็เพราะสิ่งที่บริษัทที่จะมา acquire เราเนี่ยหรือเราจะไปร่วมกับเขาเนี่ยเป็นบริษัทที่ ใช้คำว่ามีสินค้าดีๆจากต่างประเทศ มีบริการดีจากต่างประเทศ ซึ่ง คือ พอมันแปลงแล้วเนี่ย หุ้นมันก็จะกลายเป็น สิ่งที่มันมีคุณค่า ก็คือว่ามี พี อี คือมีตัวบวก และถ้ามันบรรจุเข้าไปอยู่ใน หลักทรัพย์เรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็สามารถจัดสรรและแบ่งได้อย่างถูกต้องมากยิ่งขึ้น หมายถึงว่ามันไม่ใช่หุ้นบุริมสิทธิ์มันเป็นหุ้นที่อยู่ในตลาดมันสามารถมีการแลกเปลี่ยนได้อันนี้คือสิ่งหนึ่งที่จะเป็นประโยชน์ของพวกเรานะฮะก็ใช้คำว่า มันเป็นการลงทุนที่เป็นตัวคูณแล้วกัน ในปีนี้ถ้าจบก็จะมีตัวคูณตัวหนึ่ง ถ้า spin-off เข้าตลาดก็จะเป็นตัวคูณอีกทีหนึ่งมันมีสองต่อครับพี่โอม
ครับผม ครับเอาหมายถึงว่ามันจะเป็นตัวคูณที่เหมือนว่าสมมุติว่าดูในแง่ของการที่เราลงทุน เรามันก็จะมีสิทธิ์ที่เราจะได้กำไร มากมากขึ้นเป็นตัวตัวคูณตามที่ในจังหวะที่เข้าตลาดหุ้นถูกไหมครับพี่
ถูกต้องครับแต่สำคัญที่สุดก็คือว่ามันเป็นสิ่งหนึ่งที่เป็นยืนยันว่า บริษัทเรามาถูกทาง ได้รับการทาบทาม และบริษัทเราจะเติบโตแบบก้าวกระโดด อันนี้คือสิ่งที่ผมพูดได้นะตอนนี้นะฮะเพราะบางเรื่องผมพูดได้บางเรื่องพูดไม่ได้นะตอนนี้แต่วันที่ทุกอย่างจบแล้วเราจะพูดได้อย่างเต็มที่ครับ แต่รับรองว่าจะเป็นจุดก้าวกระโดดที่สำคัญของเราครับ
ครับ ครับถ้าถ้าเราทำกันถ้าเราทำพวกถ้าพวกเราทั้งสี่คนทำกันได้นะแต่จริงๆแล้วเนี่ยก็ก็จะอยากให้พี่ๆช่วยช่วยกันด้วยนะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยเอ่อบริษัทในมหาชนที่เขาสนใจเราเนี่ยก็เนื่องจากว่าเรามีระบบการจัดการนะครับหลังบ้านที่ดีมีเรื่องราวที่ดีนะครับแล้วก็ที่สำคัญคือเราก็มียอดขายที่ที่ดีด้วยนะครับในในช่วงโควิด
<laughs>